เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ เรียนคู่งาน งานคู่เรียน สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
ศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สิบ สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สิบเอ็ด สาขาวิชา และระดับปริญญาตรี หก หลักสูตรใน สาม คณะ ได้แก่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ และคณะเทคโนโลยีดิจิทัล ทรงริเริ่มหลักสูตรสร้างและซ่อมเครื่องดนตรีไทย และเกษตรนวัตในระดับปวช ปวส ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนเปิดหลักสูตรใหม่ ระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัตเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตร มุ่งสร้างทักษะและประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน ตามปรัชญาของสถาบัน คือเรียนคู่งาน งานคู่เรียน นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือจริง ได้ฝึกงานในสถานประกอบการ ควบคู่กับการศึกษาในห้องเรียน เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ต่อยอด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนจดจำ เรียนรู้ และเข้าใจบทเรียนได้รวดเร็ว นักเรียนที่ชอบด้านการปฏิบัติเหล่านี้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว หก รุ่น เป็นบัณฑิตที่มีสมรรถนะเหมาะแก่การทำงาน คิดวิเคราะห์ พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทุกคนมีความสุขกับการทำสิ่งที่ตนถนัด และประสบ